พี่ครับพี่ผมไม่มีตัวเล่นเลยครับผมขอตัวหน่อยครับพี่ นี่เลยเว็บ Bew Pakorn มีบริการขายตัว Toilet Tower Defense แบบได้ทันที แบบเป็นเซ็ตก็มีแบบซื้อทีละตัวก็มีเช่นเดียวกัน หรือจะเป็น ไอ ดี ไก่ทองไก่เพชรก็มีให้เลือกซื้อรวมไปถึงสายที่ชอบสุ่มเสี่ยงดวงก็มีให้เลือกเหมือนกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆที่เกี่ยวกับเพจ Simulator X ไม่ว่าจะเป็นขายเพชรหรือขายตัวสัตว์ยักษ์ก็มีให้เลือกมากมาย เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยที่เว็บ Bew Pakorn ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเช่นเคยครับอัปเดตนะครับแล้วเมื่อมีอัปเดตเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการรีวิวตัวละครกันนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับที่เราจะมาทำการรีวิวตัวละครกันนั้นนะครับนั่นก็คือตัวละครจากตู้นี้เลยนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจผมไม่อ่านแล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นตู้ใหม่นะครับผมเออเป็นกล่องใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยชาว Upgraded Titan Cameraman นะครับผมหรือว่า Upgraded Titan Camera ล่างตัดคอตัวเองนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็น Toxic Upgraded Titan Cameraman นั่นเองนะครับหรือว่าคาเมล่าล่างถือปืนพิษนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญครับนั่นก็คือ Hyper Upgraded Titan Speakerman นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นร่างที่ได้รับพลังจาก Upgraded Titan Cinema นั่นเองนะครับทุกคนทำให้พวกมันเนี่ยบ้าคลั่งนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนะครับทุกคนโอ้โหแล้วเป็นตัว rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้เพชรในการเปิดนะครับซึ่งในแต่ละกล่องเนี่ยเพชรก็จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อย เพชรต่อหนึ่งกล่องนะครับทุกคนซึ่งพี่ก็ได้ทำคลิปสุ่มไปนะครับทุกคนใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสน Robux นะครับก็น่าจะลงภายในวันนี้ช่วงเย็นนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูกันนะครับแล้วก็ในตู้นี้เนี่ยราคาด้วยราคา gem ที่มันแพงขนาดนี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนหรือว่าทุกคนเลยแหละชอบแน่นอนขนาดผมยังชอบเลยนะครับมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู stat พื้นฐานกันก่อนนะครับนี่เลยตัวแรกนะครับตัวที่กากที่สุดในตู้นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น สี่พัน นะครับทุกคนโอ้โหตึงจัดเลยตัวนี้ขนาดตัวแรกยังตึงขนาดนี้นะครับมาดูตัวที่สองครับนี่เลยฮะโอ้โหตัวนี้คือพิเศษมากๆนะครับก็คือจะมีการ slow ด้วยนะครับ slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ดี พี เอส ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับทุกคนคือโคตรโหดครับโหดจริงนะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Hyper Upgrade Titan Speakerman นะครับผมตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ดี พี เอส แปดหมื่น นะฮะซึ่งในเกมนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนี้พร้อมกันทั้งสามตัวเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าไปเจอกันในด่านเลยครับทุกคนไปกันเลยโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในด่านที่พร้อมที่จะรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขอเก็บตังค์นิดนึงแล้วกันนะครับตังค์ครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาวางตัวละครกันนะครับเอาเป็นว่า skip ไปก่อนเลยครับทุกคนไปกันเลยโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับตังค์ผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือตัวที่กากที่สุดในตู้นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยตัวเลื่อยยนต์นั่นเองนะครับโอ้โห อันดับแรกครับทุกคนคือเลเซอร์ตรงหน้าอกเนี่ยมันโคตรเท่ซะเหลือเกินนะครับทุกคนแล้วก็ล่างนี้มัน ค่อนข้างที่จะดูเอ๋อนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่า เฮ้ยเลื่อยยนต์หมุนได้ด้วยทุกคนโคตรเท่ครับผมโอเค เดี๋ยวเราลองอัพกันดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะสองวงก็น่าจะเป็นสองการโจมตีนี่ตอนนี้มี jetpack มาครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวงเลเซอร์มันจะกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โห แล้วก็มาดูกันครับขั้นต่อไปเลเวลสามเป็นยังไงปุ๊บนี่เลเวลสามก็เหมือนจะมีเอ่อกรอบนะครับผมหรือว่าเลนส์กล้องนะครับผมที่มันชอบใส่กันนะฮะนี่เลยโหเฮ้ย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 มอนเริ่มไปเรื่อยๆแล้วผมต้องอัพแล้วนะครับผมเลเวลสี่เป็นไงปุ๊บนี่เลเวลสี่เริ่มมีปืนเข้ามาเชี่ยโคตรเท่ครับทุกคนผมบอกเลยว่าปืนโคตรเท่นะฮะแล้วก็ตอนนี้จะมีสามวงนะครับก็น่าจะเป็นวงเลเซอร์แล้วก็วงปืนนะครับเดี๋ยวดูที่วงเลเซอร์มันคือวงไหนกันแน่อ่ะอ๋อวงเลเซอร์คือวงไกลสุดนะครับทุกคนแล้วก็วงถัดมาเป็นวงปืนนะครับแล้วก็วงที่สามเนี่ยจะเป็นวงของเลื่อยนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็อัพดูกันเลยละกันขั้นที่ห้านะครับผมไปกันเลยนี่เลเวลห้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอ๋ออันนี้นะครับผมที่เลเวลห้าจะมีเอ่อกล้องเล็กๆสองอันมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับทุกคนก็เท่ขึ้นนะครับแล้วก็วงใหญ่จะจัดเลยนะตอนนี้โอ้โห damage ก็เอาเรื่องครับซึ่งขั้นต่อไปครับเลเวลหกผมว่าน่าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะใช่ไหมปึ๊บเรียบร้อยครับทุกคน ที่เลเวลหกนะครับเฮ้ยปืนนี่เป็นปืนลอยด้วยนะทุกคนไม่ใช่ปืนที่แบบว่าติดกับข้างหลังนะนี่เลยฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็น UTC ที่แบบสุดจัดเลยนะครับทุกคนนี่ฮะนี่การฟันเจ แอนิเมชันการฟันเหลือจะเชื่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวแรกนะครับก็จบที่ damage หกพันแปดร้อย นะครับวง ห้าสิบห้า แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสอง วินั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ไม่มี buff นะฮะโอเคเรามาดูตัวต่อไปครับนั่นก็คือ Toxic Upgrade Titan Cameraman นั่นเองนะครับผมนี่เลยหรือว่าตัวยิงพิษนี่มาพร้อมกับปืนยิงพิษนะครับทุกคนแล้วก็ปืนยิงพิษของเขาเนี่ยจะมีการ slow ด้วยนะครับทุกคนซึ่งจะ slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็โอ้ยมีติดพิษด้วยนะเห็นปะมันจะมีไฟสีเขียวๆนะครับขึ้นบนหัวมอนนะครับผมแล้วก็จะทำให้เลือดมอนเนี่ยลดเรื่อยๆด้วยนะครับก็คือเป็นการติดพิษนั่นเองนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดจัดแล้วก็ damage นะครับตอนนี้เริ่มต้นก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเออดูเอาแล้วก็ผมขออัพขั้นแรกก่อนละกันขั้นแรกจะเป็นยังไงนะครับอีเวลสองนี่นี่เหมือนเดิมครับผมก็มาเป็น jetpack นะครับผมแล้วก็มีปีกคล้ายๆกับปีกเครื่องบินนะน่าจะเอามาไว้ใช้แบบโต้ลมเวลาบินอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็อัพต่อขึ้นไปครับปุ๊บนี่ก็จะมีกล้องข้างๆนะครับผมนี่เหมือนสวมหมวกกันน็อกของกล้องนะฮะทุกคน เสริมกล้องเล็กมาสองอันนะครับแล้วก็อัพต่อครับปุ๊บเฮ้ยอ๋อโอเคมีสนับเข่านะครับทุกคนตรงนี้ มีมาทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเออแต่เขาให้เอ้ยเดี๋ยวนะครับโอ้โหพิษครับโคตรเท่ครับนี่มีติดพงติดพิษเท่จะจัดนะครับแล้วก็อัพต่อขึ้นมาขั้นที่ห้าปุ๊บก็สนับเข่าเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะครับเป็นสองข้างแค่นั้นเองแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับผมอัพลงไปปุ๊บนี่โอ้โห เรามีปืนมาข้างหลังครับทุกคนอันนี้เป็นปืนใหม่นะก็เป็นปืนเลเซอร์นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดูตอนที่มอนเข้าวงเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันไม่ใช้วะน่าจะต้องรอบอสมานี่ไงอ่านี่ครับโอ้โหนี่นี่นี่เป็นปืนที่แบบยิงเลเซอร์นะครับผมหรือว่ายิงเป็นน่าจะเป็นแบบเรียกว่าพลังพลาสมาอะไรประมาณนี้ป่ะทุกคนนี่โคตรเท่แล้วก็ตัวต่อไปครับแน่นอนครับตัวตึงที่สุดในทีมของเรานั่นก็คือ Hyper Upgraded Titan Speakerman นั่นเองนะครับหรือว่าร่างอัปเกรดไททันคลั่งนั่นเองทุกคน ร่างที่ได้พลังจาก Upgrade Titan Cinema Man นะครับนี่ดูครับลงมาเริ่มแรกนี่คือโคตรเท่เลยครับผมเพราะว่ามีออร่าแบบนี้นะครับทุกคนคล้ายๆกับเอออะไรไม่รู้นะฮะเออมันน่าจะยิงด้วยนะตอนนี้มันน่าจะกำลังยิงอยู่นะครับทุกคนซึ่งมันเท่มากนะครับผมอันนี้ก็น่าจะยิงแค่อันนี้อย่างเดียวนะครับยังไม่ใช้มือโจมตีนะครับผมนี่เลยโอเคเดี๋ยวเราอัพดูครับทุกคนว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมปุ๊บนี่ก็จะมีเออเป็นปืนนะครับอ๋อเมื่อกี้มันไม่มีปืนว่ะทุกคนมันก็เลยยังไม่ยิงนะนี่ครับปืนเพิ่งมาแล้วตอนนี้คือยิงได้แค่มือหนึ่งข้างนะครับเราน่าจะอัพต่อครับทุกคนปุ๊บนี่มาแล้วมือสองข้างไหนขอดูนี่ครับ ตาม step ครับพอมือมาสองข้างก็ยิงสองข้างนะครับผมนี่ตัวที่โหดที่สุดในตู้นี้โหขนาดเลเวลสามนะครับทุกคนคือยังขนาดนี้แล้วนะดู damage ครับแล้วก็อัพต่อกันไปเลยนี่มีลำโพงขึ้นมาครับมีขึ้นมาแล้วข้างหนึ่งนะครับผมตอนนี้เลเวลสี่แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนอัพขึ้นเลเวลห้า สามหมื่นห้าเลยนะครับโอ้โหถือว่าเยอะจัดๆโอเคเราอัพต่อกันเลยแล้วกันไหนมาดูความเปลี่ยนแปลงนี่ปึ๊บนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมันจะแค่มีไฟตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าข้างๆเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็สอบถามจากน้องๆที่เป็น เอฟ ซี ของ Skibidi Toilet นะครับบอกว่าไอเนี่ยมันหักไปแล้วนะฮะตามเนื้อเรื่องนะร่างนี้มันหักไปมันก็เลยไม่มีนะครับในเกมอุ้ยแต่ว่ามันเท่นะนี่ครับคือมันเพิ่มเติมก็คือน่าจะมีแบบแดงๆออกมาเนี่ยแหละทุกคนแล้วก็มีไฟตรงกลางยิงเลเซอร์ได้แล้วก็มีเหมือนสายฟ้านะครับทำให้มันดูแบบมีพลังนะครับมีพลังมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วงเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสองวงนะครับก็จะเป็นวงของเอ่อพลังพลาสมาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นวงของเอ่อปืนที่มือนั่นเองนะครับผมนี่สรุปก็คือมีถึงห้าเลเวลนะครับ damage สองหมื่น นะวงห้าสิบห้าแล้วก็ตีทุก ศูนย์จุดสองห้า วินะตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดนะครับผมโหดเอาเรื่องเลยแล้วก็มีลุ้นเป็นตัวที่แบบติดกระดานบอร์ดนะตัวเนี้ยเอาเรื่องจัดเลยนะครับแล้วก็นี่โอ้โห damage ก็ เก้าพัน นะผมว่าโอ้ตอนนี้คือไททันคาเมล่าตัวสีแดงเนี่ยน่าจะตกกระป๋องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งความเท่ทั้งความสามารถนะเนี่ยครับคือเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆเขาทำมาดีมากนะร่างนี้คือผมว่าคนน่าจะต้องการเยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เท่อยู่นะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็สำหรับคนงบน้อยก็ใช้ได้นะครับไม่เบาเลยสำหรับตัวนี้โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครชอบตัวไหนที่สุดนะครับในสามตัวนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ชอบตัวที่โหดที่สุดนะอาจจะชอบแบบเออเป็น เอฟ ซี กล้องอะไรประมาณนี้นะครับพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้กับตัวละครพวกนี้นะครับกับตู้นี้ด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้ Bew Pakorn ลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็จะบอกว่าที่ร้าน Bew Pakorn นะครับมีขายทั้งหมดเลยทุกตัวนะครับผม search ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะทุกคน